ครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ แม่นหยังอีกครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี่บอสบิ๊กเพิ่นก็ไปเล่นคอนเสิร์ตครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าอ่า FC นะครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ไปว่าเรานะครับ บอกว่าเราเนี่ยร้องเพลงแซะอดีตครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บอกว่าเราเนี่ยอิจฉานะครับ ย้านเขาได้ดีกว่านะครับ ย้านเขารวยกว่า ย้านเขามีความสุขก็เลยแฉ ก็เลยอ่า ร้องเพลงแซะเขาประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดเพจอย่าให้พูดนะครับ พี่น้องเพิ่นก็อ่าลงไว้แบบนี้นะครับ บอกว่า คนฟังพวกมึงก็ทนฟังกันได้เนาะ ปลอบใจ อ่ามันมั่ง ให้มันไป move on นี่ผู้ชายแท้ๆ ใครเขาจะทำกันป๊าดพี่น้องนะครับ ก็คือบูลลี่บอสบิ๊กอีกแล้วนะครับอ่าว่าร้องเพลงแบบซี่เนี่ยอ่าคนฟังก็ทนฟังเนาะนะครับ ผู้ชายแท้ๆน่ะเขาบ่ร้องแบบซี่ดอกประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เอาไปฟังบางช่วงบางตอนก่อนนะครับว่าบอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นร้องหยังครับทำไม FC อีกฝั่งหนึ่งถึงเดือดครับผมไปฟังครับ
แสนชั่ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสามสี่ น้ำใจแสนชั่ว ร้อยผัวไม้พอ
นั่นแหละครับ หลังจากเพจนี้เอาลงไปนะครับ ก็มี FC นะครับเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับ เป็น FC อีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องนะครับ จากท่านนี้ก็บอกว่าน่าสงสารเนาะ แกคงเสียใจเสียดายอดีตแฟนเก่ามาก แซะไม่ยอมเลิกลา คงยังทำใจไม่ได้แหละ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าอีกหน่อยก็เป็นบ้านะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็ว่าแบบซี่บอกว่า อ่าร้องเหมือนแซะเขาจริงๆค่ะนะครับ ส่วนคนหนึ่งก็บอกว่าเขาแต่งแล้ว เขาเริ่มใหม่แล้ว อย่าร้อง เขาเนี่ย move on แล้ว ป๊าดพี่น้องนะครับ อันนี้คือ FC จากฝั่งนั้นครับพี่น้องนะครับก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับอ่าแล้วก็แซะบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับต่างๆนานานะครับ บอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยไปร้องเพลงแซะอดีตครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็บ่แน่ใจนะครับว่าอ่าไปเอาข้อมูลมาจากไหนครับพี่น้องนะครับ หรือว่าคิดไปเองหรือเปล่านะครับบอสบิ๊กเราก็ร้องธรรมดาของเรานะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่า FC ฝั่งนั้นน่ะบอกว่าเราเนี่ยไปร้องแซะกับพี่น้องนะครับ เอานั่นล่ะครับอ่า FC ฝั่งนั้นก็บอกว่าบอสบิ๊กไปอิจฉานะครับย้านเขาดีกว่าตี เขาแต่งงานแล้วเด้ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ อย่าเสียใจหลายทำใจในเด้อประมาณนั้นล่ะพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ FC ฝั่งนั้นก็จุกอกครับพี่น้องนะครับ หลังจากบอสบิ๊กร้องเพลงนี้นะครับ ออกมาเดือดสุดๆครับพี่น้องนะครับบ่แน่ใจว่าจุกอกเรื่องหยังครับพี่น้องแต่ว่าค่อนข้างเดือดมากๆนะครับ หรือว่าพูดตรงจุดแทงใจดำอีกฝั่งหรือเปล่าอันนี้ก็บ่แน่ใจครับพี่น้องนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าเว้าหลายมันก็สิยาวครับทุกท่านอ่าคลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ